คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ สวัสดีครับ ผมไผ่ พงศธรครับ ถ้าเกิดจะเล่าถึงเรื่องความผูกพันระหว่างผมกับแลคตาซอยนะครับอยากจะบอกว่าผมไผ่ พงศธรเป็นคนหนึ่งที่ได้เห็นเกี่ยวกับโฆษณาแลคตาซอยตั้งแต่ตอนเด็กนะครับในโทรทัศน์ได้เห็นตามร้านค้าต่างๆ และที่สำคัญอยากจะบอกว่าผมไผ่ พงศธรได้ดื่มแลคตาซอยก่อนที่จะไปโรงเรียน หลังกลับจากโรงเรียน ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆ ในตอนเด็กๆนะครับที่จะไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องได้ดื่มแลคตาซอยและโตขึ้นมามีโอกาสได้ไปชกมวย ก่อนที่ไปชกมวยนะครับก็บำรุงร่างกายด้วยแลคตาซอย จนถึงปัจจุบัน อยากจะบอกว่าแลคตาซอยยังอยู่คู่กับผมไผ่ พงศธรมาตลอดนะครับก่อนไปทำงานผมมีแลคตาซอยติดบ้านเสมอ หลังจากกลับมาทำงานก่อนนอนก็ต้องดื่มแลคตาซอยเช่นกันแลคตาซอยนะครับกับผมไผ่ พงศธรนะครับเป็นเพื่อนคู่กาย เพื่อนคู่ใจ และก็เพื่อนคู่สุขภาพมันนานมากๆจนถึงปัจจุบัน คุณสามารถทำคลิปเจ๋งๆนะครับร่วมแคมเปญโตมากับแลคตาซอยนะครับแค่คุณเล่าเรื่องว่าคุณมีความผูกพันนะครับกับแลคตาซอยตั้งแต่เด็กจนโตยังไงนะครับโดยในคลิปต้องมีกล่องแลคตาซอยนะครับขนาดไหนก็ได้นะครับทุกขนาดทุกรสชาติ และที่สำคัญนะครับอยากจะบอกว่าคลิปของคุณนะครับมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลมูลค่าถึง 9 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ระยะเวลานะครับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2517 นี้นะครับถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ 2517 นี้เท่านั้นนะครับจะมีรายละเอียดนะครับใต้คอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ